สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผักปลอดสารพิษบ้านน้องใบฝนเราจะมาเริ่ม ดูวิธีการเพาะกรีนคอสของที่สวนของเรานะครับอันนี้เป็นถาดเพาะเมล็ดนะครับผมถาดเพาะเมล็ดนี่ของที่สวนผมนี่ ดินที่เพาะนี่ผมใช้มูลไส้เดือนล้วนๆเลยนะครับใช้มูลไส้เดือนเป็นตัวเพาะนะครับแล้วมูลไส้เดือนนี่ที่ผมใส่ในถาดเนี่ย ผมมาฉีดน้ำเพื่อจะให้ชุ่มหนึ่งวันก่อนนะครับ ผมมาฉีดน้ำตั้งเอาไว้หนึ่งวันก่อนเพื่อที่รักษาความชุ่มถึงจนถึงด้านล่างของถาดนะครับผมแล้วก็เราก็ใช้เมล็ดพันธุ์กรีนคอสนะครับเดี๋ยวมาโรยในถาด นะครับผม นี่นะครับ ครับเมล็ดพันธุ์กรีนคอสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ลักษณะของกรีนคอสอ่าก็จะต่างกับพวกกรีนโอ๊กกรีนโอ๊กก็จะเป็นเมล็ดสีดำกรีนคอสก็จะเป็นเมล็ดเหมือนลักษณะเดียวกันแต่เป็นสีออกขาวเทานะครับผม นี่นะครับกรีนคอสก็จะมีประโยชน์ไฟเบอร์สูงไฟเบอร์สูงมากครับกรอบ ใบหนากรอบอร่อยนะครับผมมีใยอาหารสูงนะครับเดี๋ยวเรามาโรยกันเลยนะครับ นี่นะครับ ที่ ทำอย่างนี้นะครับที่สวนพันน้องใบฝนก็ทำอย่างนี้นะครับผักปลอดสารนะ เขาก็โรยอย่างนี้นะครับอันนี้หนึ่งซอง หนึ่งซองนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โรยลงไปเลย ทั่วๆนะครับทั่วๆถาด ครับ ส่วนของใครที่ใช้ดินเพาะแบบไหนก็ลองดูนะครับส่วนที่ ผักปลอดสารพิษบ้านน้องใบฝนที่สวนนี้เราใช้มูลไส้เดือนที่เราเลี้ยงเพาะไว้เองนะครับผม ใช้มูลไส้เดือนเป็นตัวเพาะเมล็ดเลยจนถึงขั้นเพาะเมล็ดในถาดหลุมเลยครับ นะครับ อ่าครับผม เรียบร้อยผมก็ เอ่อ นี่นะครับ ก็เป็นมูลไส้เดือนนะครับมาโรยข้างหน้า นิดๆหน่อยๆนะครับผมโรย โรยหน้าไว้นิดหน่อยนะครับ นี่ครับผมเราก็เอามูลไส้เดือนมาโรยนะครับ เรียบร้อยครับเราก็ทำการพรมน้ำ เมล็ดที่เรา เพาะในถาดเพาะเมล็ดนี่นะครับเราก็เพาะเอาไว้ เจ็ดวันก่อนที่จะไปลงในถาดเพาะหลุมนะครับผมถาดเพาะต้นกล้าที่เป็นหลุมนะครับเราเพาะในนี้ก่อนในถาดเพาะเมล็ดเนี่ยนะเจ็ดวันนะครับ ทีนี้เราเพาะไว้เจ็ดวัน นะครับนี่เราก็พ่นน้ำครับ รดน้ำนี่เราก็ไม่ต้องรดให้มันแฉะนะครับมันชุ่มให้ดินชุ่มครับดินชุ่มก็จะเย็นไปวางที่ แดดส่องยังไม่ถึงนะครับประมาณสักแดดส่องประมาณสักแปดสิบเปอร์อ่าได้ได้โดนแดดประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณสองวัน แล้วค่อยเอาออกไปที่แดดอีกห้าสิบ ห้าสิบอีกห้าวันหกวันประมาณนั้นนะครับก่อนที่เราจะย้าย นะครับผม ครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ